นี่เด้อพี่น้องเด้อ ซอยตอนบางๆ แบบนี้เลยนี่ นี่ ขั้นตอนการลาบของน้องออม แล้วก็เทลง มาพี่น้องมา ลาบปลาแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ สุหม่องสุบ่อน ลาบปลาค่อใหญ่ แซ่บๆ ครับ สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อน้องออมได้นี่ นี่ เบิ่ง ปลาพี่น้อง ปลาช่อน หรือว่าปลาค่อ เพิ่น พ่อน้องออมไปซื้อแล้วเพิ่นขอดเกล็ดให้เรียบร้อย แล่ให้เรียบร้อย อันหมูต้มเพิ่นก็เฮ็ดให้เรียบร้อย ไปพี่น้อง มื้อนี้พ่อน้องออมสิพาพี่น้องลาบปลาช่อน หรือว่าลาบปลาค่อใหญ่ ลาบปลาค่อเฮ็ดจั่งใดให้แซ่บ เฮ็ดจั่งใดให้อร่อย ไปเบิ่งกันครับ เอาพี่น้องนี่ นี่เนื้อปลาเพิ่นแล่ให้เรียบร้อย ที่ไปซื้อเพิ่นก็แล่ให้พร้อม หมูหัวเพิ่นก็ผ่าให้พร้อม เอาพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปพ่อน้องออมก็สิไปล้างออกอยู่ดี ล้างออกแล้วก็สิซอยเป็นแว่นๆ แว่นๆ แล้วก็พ่อน้องออมก็สิไปลาบ ขั้นตอนการลาบเฮ็ดจั่งใด ไปเบิ่งกันครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปล้างซะก่อน ไป เราต้องล้างออกก็ดีกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราซื้อมา ปลาซื้อมาจากตลาดเพิ่นเฮ็ดมันก็บ่ดีปานใด เราก็ล้างออกซะก่อนนี่ นี่ งามอยู่ ปลาอ้วนอยู่พี่น้อง เอาล้างออกแล้วก็แช่น้ำบักกูดสักหน่อย นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ พ่อน้องออมแช่น้ำบักกูดไป หมู่นี่ก็สิไปต้มบัดนี้ หมู่อันนี้มันน่ะ หมู่ซี่โครงมันน่ะ พ่อน้องออมก็จะไปต้ม นี่หัวมัน โอ้ ตัวนี้โลกว่าเด้พี่น้องนี่ ปลาตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่ หยิบล้างออกดี ขาวอาปาโลดนี่ ถืกน้ำบักกูดเข้าไปขาวจานพานหมดเลย เห็นบ่ เมือกออกดีขนาดเลย เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่น เอาพี่น้องนี่ หลังจากที่พ่อน้องออมล้างน้ำบักกูด ล้างเมือกขาวออกแล้วก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ไปพี่น้องไปซอยกันไป นี่ ปลา โอ้ เบิ่งเนื้อ แน่นขนาดพี่น้องเอ้ย เอา พ่อน้องออมก็สิซอยแบบนี้เลยพี่น้องเด้อ ซอยตอนบางๆ แบบนี้เลยนี่ นี่ ขั้นตอนการลาบพ่อน้องออม ลาบปลาช่อน แซ่บๆ กันพ่อน้องออมเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศในประเทศสุหม่องสุบ่อน พ่อน้องออมเอิ้นบ่ทั่วเด้อพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดเฮ็ดจั่งใด พ่อน้องออมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งแบบละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้สุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศในประเทศ ผู้ใช้แรงงานต่างประเทศในประเทศ พ่อน้องออมเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็หน้าร้อน ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง เดี๋ยวพ่อน้องออมซอยไปเรื่อยๆ ก่อนเด้อ โอ้ บักกูดไหม คืออืดน้ำแต่แรงบ่ฮะ จวด นี่ละ หั่นบัดนี้ คั้นหอมๆ กลิ่นคาวออกจักหน่อยเนี่ย แต่จริงๆ แล้วพ่อน้องออมก็สิเอาไปลวกอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าพ่อน้องออมก็สิให้มันมีกลิ่นมะกรูดจักหน่อยนะ จึงแซ่บ หอมกลิ่นมะกรูดนะ เอา ล้างออกมาเนี่ยพี่น้องเนี่ย ถ้าคือมะกรูดแล้วมันสิเปลี่ยนสี สีขาวสีซีดโลด เอาล้าง เอา ง่ายๆ พี่น้อง พู้น ขาวจันทร์พาน เอา ขั้นตอนต่อไปไปเบิ่งนำกันครับบาดนี้ เอาพี่น้องนี่ อันนี้ก็เนื้อปลาที่พ่อน้องออมซอยแล้วก็ล้างเรียบร้อย นี่หอม ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด ข่า อันนี้ก็เครื่องต้มพี่น้อง ไปพี่น้อง บ่เว้าหลายอย่าห่าง เครื่องต้มพ่อน้องออมซอยลงไป ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เด้อพี่น้องเด้อ พ่อน้องออมใส่พริกก่อนหน้านั้นแล้ว นี่ก็หัวปลาครับเนี่ย ใส่ลงไปเนี่ย เบิ่งพุงมันพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุงปลาช่อน พุงบักใหญ่เลย เอา ต้มปลา มะขามเปียกจักหน่อย ใส่มะขามเปียกให้มันส้มๆ จักหน่อย เอาไว้จั่งซี้ก่อนพี่น้อง เอาพี่น้องนี่ ขั้นตอนต่อไปพ่อน้องออมตักน้ำนี่ใส่นี่ ใส่เลย โอ้ น้ำมะขามพร้อมบัดนี้ คือส้มปื้อเลยครับเนี่ย นี่ ลวก ตักน้ำฮ้อนๆ นี่ใส่ ลวกพี่น้อง นี่ก็ใส่ก็ลวกคนเข้ากันก็ นี่ละ ประมาณนี้ละ นี่ ใส่แล้วก็เทลง เอาพี่น้องนี่ น้ำที่สามเลยเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย พ่อน้องออมใส่สามน้ำ ใส่สามน้ำเลย นี่ โอ้ย ฮ้อนอยู่พี่น้อง ต้องระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ มันฮ้อน ใส่แล้วก็คนสิเด้ จะคนแฮงอยู่พี่น้องเด้อ เพราะน้ำที่สามนี่มันเริ่ม เนื้อมันสุก มันสิแตก อย่าเพิ่งคนแรง เอา เสร็จแล้วก็สิเทที่บาดนี้ เทออกนี่ ลวกสามน้ำพอ สุกแล้วบาดนี้ เอา เหลือน้ำไว้หน่อย นี่ประมาณนี้พี่น้อง ขั้นตอนต่อไปพ่อน้องออมก็สิเอาไปลาบครับ ไปลาบนำกัน แซ่บๆ มาพี่น้องมา เรียบร้อยครับ หลังจากที่พ่อน้องออมเอาไป เอาน้ำในหม้อต้ม เอาใส่ แล้วก็ยีนออกสามน้ำพี่น้อง มาเบิ่งกันครับนี่ นี่ ขั้นตอนการเฮ็ดเนี่ย มาพี่น้อง ขั้นตอนการลาบ พ่อน้องออมจะใส่พริกป่นลงไปนี่ มักเผ็ดก็ใส่หลาย เอา พ่อน้องออมใส่ส่ำนี้ เพื่อแม่น้องออมกินนำ ตามด้วยข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่วนี่ เราต้องพักปลาไว้ให้มันเย็นจักหน่อย เราจึงใส่ข้าวคั่ว คันซั้นมันเละ ข้าวคั่ว เอา ใส่หลายโลดข้าวคั่ว ของมักเลย ของแซ่บ ข้าวคั่ว ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลา เอา ขาดบ่ได้เด้อ ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ แป้งนัว หรือว่าผงชูรส ใส่ลงไป ตามด้วยมะนาว พ่อน้องออมใส่มือดอก บีบลงไปนี่ นี่ แซ่บๆ กันเด้อพี่น้องเอ้ย สู่หม่องสู่บ่อน ต่างประเทศในประเทศก็ได้ ใส่หน่วยหนึ่ง ใส่ลูกหนึ่ง เอา ตะไคร้ซอย ใส่ลงไป ใส่ข่าบ่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีข่าบ่นี่ ข่าสับเป็นฝอยๆ ตามด้วย หอมแดง หอมเปรย์ หอมรวม ใส่ลงไป ง่ายๆ เอา พี่น้องบัดนี้ พ่อน้องออมสิคนให้เบิ่ง อย่าคนแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อปลามันสิแตกแฮงดอก ง่ายๆ คนค่อยๆ ตามด้วยใบมะกรูดโรยลงไป เอาละ แซ่บแล้ว มาพี่น้องมา ลาบปลา แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน ลาบปลาค่อใหญ่ แซ่บๆ ครับ เอาพี่น้อง ใส่หอมลงไปเด้อพี่น้อง การปรุง ตามด้วยรสดี ตามด้วยน้ำปลา ด้วยมะนาว ใส่ลงไปหน่อย เอาละ แซ่บแล้ว พ่อน้องออมสิใส่ผักแพวพร้อมเด้อ กับใบกะเพราพร้อม ผักแพวเด้อนี่ ใส่ลงไป สูตรพ่อน้องออม หอมๆ ตื่มมาอีก คักแล้วบัดนี้ ต้มปลาใส่ผักแพว สุดยอด เอา ไปพี่น้อง แซ่บๆ กันครับ สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มา นี่พี่น้องนี่ ต้มปลา โอ้ นี่ก็ลาบปลา ลาบปลาช่อนหรือว่าลาบปลาค่อ มาพี่น้องมาแซ่บๆ กัน พ่อน้องออมหิวข้าวแล้ว ต่างประเทศในประเทศแซ่บๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากับจุดต้อนไหม ลาบปลา ลาบปลาช่อน เอาตักนี่เดี๋ยวก่อน ต้ม ไฟเลี้ยว น้ำไฟเลี้ยวเดี๋ยวก่อน เอา มา ลาบปลาค่อ ว่าลาบปลาช่อน ทำยังไง ว่าแล้วมันแซ่บ หอมกลิ่นใบมะกรูด ใส่มะนาวเข้าไป แซ่บ ต้มปลา แซ่บ นัวขนาดนี้เนาะ ใส่ข่าพร้อม ใส่บักแพวนำ หอมกลิ่นบักแพว เบิ่ง พุงมัน ผักมัน มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ เออ ยังหวานอยู่ ลาบปลาช่อน กระเดา ข้างบ่อปลาดุกคือเก่าพี่น้อง ยอด น้ำต้มก็แซ่บ สุดยอด แซ่บอยู่ จังซี่เลย เมนูนี้ถือว่าแซ่บ ต้มหัวปลาค่อกับลาบปลาค่อ เอา เดี๋ยวพ่อน้องออมกินน้ำครับ สุดยอดเลยพี่น้อง เมนูลาบปลาช่อน อันนี้ก็ต้มหัวมัน แซ่บอยู่ เอาพี่น้อง คันผู้ใดอยากเฮ็ด ต้นคลิปที่พ่อน้องออมเฮ็ดให้เบิ่ง ขั้นตอนการเฮ็ดก็อยู่ต้นคลิป เฮ็ดได้ง่าย สูตรนี้บ่มีคาวพี่น้อง มีแต่คาวเดียวเบิดแหละ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์พ่อน้องออมเด้อครับผม คันมักก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์พ่อน้องออมแหน่ EP หน้าจั่งมาเจอกันใหม่ครับผม EP นี้ขอให้พี่น้องร่ำรวยสู่ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน รวยๆ ทุกคนครับ สวัสดี